มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเหมียวที่ K Used Car นะคะ วันนี้เหมียวมาแจกโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ โปรโมชั่นรับส่วนลดทันทีเลยมูลค่า หกหมื่น บาท ว้าวมากเลยนะคะกับโปรโมชั่นนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA Vios นะคะ คันนี้เป็น Vios โมเดลปี สองพันแปด นะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะคะ มาในคันสีเทาแบบนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กนะคะ แม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นโทนสีดำแต่งเข้าชุดกันมากๆเลยนะคะ และสำหรับภายในรถนะคะ ก็จะเป็นโทนสี two-tone นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ และคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาสุดว้าวค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่กำลังหารถผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เหมียวแนะนำกับ TOYOTA Vios คันนี้เลยค่ะ